สวัสดีครับผมปั่นเงิน พิจิตบรรจงนะครับผมเป็นผู้กำกับของหนังเรื่องใครจะ Make to Change นะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อวชิรวิทย์โชคพระสมบัติครับ เป็นโปรดิวเซอร์จากหนังเรื่อง ใครจะ Make to Change ที่มาของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือผมกับเพื่อนๆเนี่ยได้ไปหาโครงการประกวดเกี่ยวกับการทำหนัง แล้วก็ได้มาพบกับโครงการนี้ที่เกี่ยวกับการทำหนังเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมครับ ก็สนใจก็เลยลองหาข้อมูลไปดูสารคดี ดูบทความอะไรที่เขาเขียนกันไว้ จนได้เจอ keyword ของเรื่องนี้ก็คือว่า climate change ต่อมาเนี่ยได้หาข้อมูลมาเรื่อยๆครับ จนได้พบความน่ากลัวจริงๆของคำว่า climate change ก็เลยตัดสินใจมาทำหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ climate change นะครับผม ซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่า climate change เนี่ยมันมีผลกระทบมากกว่าแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับผม มันโยงไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับผม เนื่องจาก climate change เนี่ยมันมีส่วนที่ทำให้วัตถุดิบเนี่ยหายากขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อวัตถุดิบหายากขึ้นเนี่ยราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นทำให้สินค้าในตลาดของเราเนี่ยแพงขึ้นด้วย ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกคนเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจสร้างออกแบบหนังให้มันออกมาเป็นแนวนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมารับชมหนังสั้นที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมในวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์นะครับผมพุทธศักราช 2566 นะครับที่สมาคมไทยฝรั่งเศสแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ